คำเตือน รายการนี้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
One, two, three, come on!
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาดูเลขติดนะครับ สำหรับในเลขติดในวันนี้จะมีตัวไหนบ้างนะครับก็ขอย้อนหลังไปก่อนนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับซึ่งเลขติดก็จะให้มาที่สาม เจ็ด ห้าแล้วก็หนึ่งนะครับ ผลปรากฏว่า ผลปรากฏว่าหนึ่งนะครับหวยออกผลปรากฏว่าหวยออกนี่นะครับสองหกหนึ่งนะครับ ผลปรากฏว่าออกที่สองหกหนึ่งนะครับขอปากกาแป๊บนึงครับ ผลปรากฏว่าออกสองหกหนึ่งนะครับในงวดวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับ ต่อมานะครับก็ เนี่ยนะครับ เลขติดเลขติด โอเคนี่เลขติด เลขติดนี่นะครับ ต่อมาวันที่สิบหกเดือนแปดนะครับ สำหรับเลขติดก็จะได้มาหนึ่ง ห้า สามและเก้านะครับ ผลปรากฏว่า เลขออกนะครับ เจ็ดห้าศูนย์นะครับบนเจ็ดห้าศูนย์ล่างสองสามนะครับ เลขเข้าก็คือเลขห้านะครับ ก็ ก็ถูกต่อเนื่องนะครับสำหรับเลขติดนะครับ นี้ก็มางวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับเลขติด สำหรับเลขติดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับ ก็ได้มาที่ห้าเก้าเจ็ดสามนะครับ ห้าเก้าเจ็ดสาม ผลปรากฏว่าเลขที่ออกนะครับออก มาสองตัวเลยครับงวดนี้ออกมาสี่เจ็ดห้านะครับเลขสามตัวบนสี่เจ็ดห้านะครับ งวดนี้ก็เข้านะครับ ต่อมาก็มาดูงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับเลขติด เลขติด ก็ได้มาที่เลขเก้าเลขสาม เลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะครับผลปรากฏว่า ในงวดวันที่หนึ่งเดือนเอองวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับ ผลปรากฏว่า หวยออก ออกอะไรนะหนึ่ง วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด ออกอะไรเอ่ย สิบหกเดือนสิบเอ็ดออกอะไรนะ เดี๋ยวข้ามไปก่อนเนาะเพราะไม่ได้จดไว้งวดนี้ โอเคอันนี้งวดวันที่สิบสอง วันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับหนึ่งเดือนสิบสองนะครับ สำหรับเลขติดก็ได้มาที่เลขหนึ่งเลขห้าเลขสามและเลขเก้านะครับ ผลปรากฏว่า รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวนะครับออกที่สอง ห้าแปดนะครับก็เลขห้าก็เข้านะครับ ห้าก็เข้านะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดเนาะออกอะไรเนาะ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวหาจาก หาจาก Google ไว้ก่อน นะครับ วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดเนาะ อ๋อผลปรากฏว่าออกเจ็ดหกหนึ่งเนาะ ในงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดเนาะ สิบหกเดือนสิบเอ็ด วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับเลขติดเนาะก็ได้มาที่เลขเก้าสามหนึ่งเจ็ดนะครับผลปรากฏว่าเลขหนึ่งนะครับ ผลปรากฏว่าหวยออกเจ็ด เจ็ดหกหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าเข้านะครับเจ็ดหกหนึ่ง เข้าทั้งสองตัวนะครับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเนาะแต่เราจะเอาเลขสิบกับเลข หน่วยเป็นหลักเนาะ ต่อมานะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกเดือนสิบสองเนาะ เลขติดที่ได้มานะครับ วันที่สิบหกเดือนสิบสองเลขติดนะครับงวด ที่จะถึงอีกสัก ไม่กี่วันนี้นะครับ ก็จะเป็นเลข โอ้นี่อะไรเข้ามา ก็จะเป็นเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าและเลขเก้านะครับ ดูว่าจะมาหรือไม่ครับหนึ่ง สามห้าเก้านะครับ เลขหนึ่งสามห้าเก้านะครับก็ฝากไว้นะครับเป็นแนวทางนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ